ผมจะไล่ให้คนที่บิดเบือนคนที่มันตื้นตันในความคิดฟังนะครับ พระองค์ท่านทรงโปรดให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่งทั่วประเทศนะฮะแล้วนอกจากนั้นนะครับ พระองค์ท่านยังเป็นองค์ประธานในการจัดสร้างมูลนิธิกาญจนบารมีศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทย นะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระราชบิดา
ครับ
ปี 2560 พระราชทานเงิน 100 ล้านบาทสมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาโรงพยาบาลศิริราชนะครับปี 2562 พระราชทานเงินกว่า 2,400 ล้านบาทจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลวิทยาลัยแพทย์และพยาบาลและสถานพยาบาล 27 แห่ง ปี 2563 พระราชทานทรัพย์ 345 ล้านบาทแก่เรือนจำทัณฑสถานและโรงพยาบาลแม่ข่ายเรือนจำ 44 แห่ง และที่สำคัญที่สุดครับคุณผู้ชมครับ ในช่วงที่ โรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นแล้วทั้งโลกกำลังตกอยู่ในภาวะระส่ำระสายหาอะไรก็ไม่ได้คุณสนธิญาณ พระองค์ท่านพระราชทานทรัพย์ 2,852 ล้านบาทเศษเพื่อสมทบทุนและจัดอุปกรณ์ทางการแพทย์รับมือวิกฤตโควิด -19
ท่านผู้ชมทราบไหมครับ อัตราการตาย ถ้าท่านผู้ชมติดตามสถิติ นะครับการรายงานโควิดในขณะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นภาพเลยครับอัตราการตายที่ลดลงมาจากอะไรครับมาจากเครื่องช่วยหายใจ ที่เพิ่มขึ้นอย่างอัศจรรย์ ลดทอนการตาย ของประชาชนลง มาจาก
พระราชทรัพย์ของพระองค์
ที่พระองค์ท่านพระราชทาน